สามราศีความรักมีแต่ความผิดหวังและขัดแย้ง คือราศีไหน ไปดูดวงความรักกับหมอเจมส์ดวงเด็ดเด็ดดวงกันค่ะ ราศีมีนความรักไม่ค่อยดี เจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกผิดหวัง ขอให้ใจเย็นและมีสติ ราศีพฤษภความรักคิดแต่จะเอาชนะกันอย่างเดียว จนบางครั้งทำให้คู่ครองไม่พอใจมากราศีสิงห์ความรักปัญหาที่เกิดทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าอดทน ใครนิ่งได้มากสุดชนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงเด็ดเด็ดดวงไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่คุณจะได้อัปเดตดวงได้ทันใจ ดูดวงแม่นคลิกเลยดวงเด็ด ดอทคอม
ของขลัง เปิดดวงรวย ธนบัตรขวัญถุงตระกูลเศรษฐี ร่ำรวยเงินทองจากวัดห้วยมงคล บูชาไว้พกติดกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ได้ไม่ขาดสาย เงินทองไหลมาเทมา สนใจบูชาไว้เปิดดวงรวย ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก ห้า